ทุกคนคือวันเนี้ยผมเนี่ยแหละจะมา1-1กับเพื่อนผม และฝากไปติดตามช่องวุฒิพงษ์ห่วงกบด้วยนะครับ เนี่ยปกแบบนี้เลย รูปหมาอย่างเงี้ย คือไปติดตามกันด้วยนะครับ เพราะเพื่อนผมมันมีแค่เท่าไหร่วะ สองคน ส่วนผมมี 42 เพื่อนผมบอกว่าจะไล่ตามผมให้ทัน เอ้ย ต่อยแม่ง นี่อ่ะ โดนคอมโบเซตแรกเข้าไป โอ้ย กระเด็น โอ้ย อะไร อะไร โตเกียวคอมโบ อ้าว ไม่ติด มึงดูกูทาวิทใส่แน่ ไม่ได้ดูว่ามันใช้สกิลอะไร หนึ่ง สอง สาม จับ ออกทุ่มไม่ได้ ช้าไป อ้าว หัว ทาวิท อ้าว ไม่ติด อ่ะ ตอนนี้คือผมฝึก ตอนนี้ผมรับสอนคอมโบกาโร่อยู่นะ แค่พิมพ์ชื่อใน Roblox ไว้ในคอมเมนต์ แล้วผมก็จะแอดเพื่อนไป ถ้าเห็นคนสกินเหมือนผม แอดไปก็รับ แล้วก็ทักมาในแชท Roblox แล้วก็บอกผมว่าจะให้สอนตอนไหนหรือว่าสอนเลย แค่นี้จบ อุ๊ย สกิล 2 ไม่ติดอะ โตเกียวคอมโบอะ ขวด <laughs> กูท็อกซิก ตัวรันไม่ใช้ นี่แหละ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ติดอะ คอมโบแต่ละอันไม่ติดทุกอันเลย อ้าว เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เสียดายจัง ไม่มีแฟนอาร์ต อุ๊ย แหลก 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 หนึ่ง สอง สาม เตะ โอ้ อ้าว แย่ กูกระเด็น โอ้ เฮ้ย อ๋อ อุ๊ย บล็อกได้ บล็อก บล็อก อุ๊ย เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อะไร เคาน์เตอร์อะไร คือสิ่งที่ผมจะสอนก็คือทาวิสคอมโบกับโตเกียวคอมโบในมือถือ ถ้าเป็นโตเกียวคอมโบในคอมผมอะ มันก็จะแบบสกิล 1 หันข้างกดชิปล็อกทำอย่างนี้แล้วจับสกิล 2 แต่ของผมก็คือสกิล 1 เดินหน้ากดสกิล 2 มันจะติดบางครั้ง โอ้โห เออ อ๋อ อะตอมิก กูดักทางอะตอมิกเว้ย อ้าว ไม่ติด ฮึบโตเกียว โอ้ย ไม่ติด เอื้อ นี่ ตึงเกินต้าน กูเลียนแบบพี่ไลท์ซีเซอร์ได้แล้ว ไป ผมเล่นตัวอะไร โอ้ย กระบองเหล็ก ไอตัวถนัดมันเลยเนี่ยว่ะ เปลี่ยนตัวแป๊บนึง มึงโดนไซตามะแน่ เพราะหลักๆผมเล่นแบบสายโจมตีไง คือเคาน์เตอร์ได้บางครั้งบางคราว แล้วก็เคาน์เตอร์แทบไม่ได้ใช้ แล้วก็ ulti ด้วย เพราะหลักๆผมจะถนัดคอมโบแบบนี้มากกว่า หรือถ้าใครไม่ถนัดกาโร่ผมก็สอนตัวอื่นได้นะ ยกเว้นซุยริว เพราะกูคอมโบไม่เป็น ซ้ำด้วยสกิลสอง เอื้อกระเด็น กูติดแบบ กูติดมงกุฎแล้วมั้งอย่างเงี้ย ผมลงคลิปใหม่แล้วมีใครดูยัง อุ๊ย แหลก ไอ้เหี้ย แหลกชิบหาย ทำไมแหลกวะ อ้าว โอเคครับ งั้นผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ กดไลค์ กดติดตามกูด้วย แม่งคนดูโคตรเยอะแต่ไม่มีใครกดติดตาม